준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
เริ่มแรกนั้น โลกมีแต่ความมืดมิด ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มีเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงดำรงอยู่ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และมีความรักมากมาย อยากจะสร้างโลกนี้ให้สวยงาม วันหนึ่งพระเจ้าตรัสว่า
จงเกิดความสว่าง
แล้วความสว่างก็ส่องสว่างในโลกนี้ พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่ากลางวัน และเรียกความมืดว่ากลางคืน วันแรกของการทรงสร้างโลกได้เริ่มต้นขึ้น ในวันที่สอง พระเจ้าตรัสอีกว่า
จงเกิดท้องฟ้าและพื้นน้ำ
แล้วท้องฟ้าและผืนน้ำก็เกิดขึ้นทันที ท้องฟ้าและผืนน้ำนั้นงดงามมาก วันที่สาม พระเจ้าทรงรวบรวมพื้นน้ำบนแผ่นดิน และทำให้มีแผ่นดินแห้งเกิดขึ้น
พื้นที่ที่ไม่มีน้ำให้เรียกว่าแผ่นดิน ส่วนพื้นที่ที่มีน้ำเรียกว่าทะเล
แล้วพระเจ้าทรงสร้างหญ้า ดอกไม้ และต้นไม้ให้งอกงามบนแผ่นดิน ดอกไม้ที่มีสวยงามบานสะพรั่งด้วยความหอม พระเจ้าทรงเห็นต้นไม้สีเขียวนั้นว่าดีมาก ตอนนี้แผ่นดินโลกก็สวยงามมาก วันที่สี่พระเจ้าตรัสอีกว่า
จงเกิดดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว
แล้วตอนกลางวันดวงอาทิตย์ขึ้นส่องสว่าง ตอนกลางคืนดวงจันทร์และดวงดาวส่องประกายสวยงาม สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นสวยงามจริงๆ พระเจ้าทรงเห็นว่าดีมาก วันที่ห้า พระเจ้าตรัสอีกว่า
จงเกิดฝูงนกที่บินบนท้องฟ้า และฝูงปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำทะเล
แล้วก็มีฝูงนกที่สวยงามบินอยู่บนท้องฟ้า และฝูงปลาน่ารักว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำและทะเล วันที่หก พระเจ้าทรงสร้างสัตว์อีกหลายชนิดที่มีชีวิตบนแผ่นดิน
จงเกิดสัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดิน
แล้วสัตว์ทุกชนิดก็ปรากฏขึ้น ช้างที่ตัวใหญ่และมีแรงมาก กระต่ายที่ตัวเล็กและน่ารัก และสิงโตที่กล้าหาญด้วย สัตว์ชนิดต่างๆ ก็สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงรู้สึกดีใจมากๆ สุดท้าย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้น มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมีลักษณะเหมือนกับพระเจ้า และพระเจ้าทรงระบายลมปราณเข้าทางจมูกของมนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นเขาด้วยผงขี้ดิน หลังจากนั้นเขากลายเป็นผู้มีชีวิต มนุษย์คนแรกที่พระเจ้าสร้างคือ อดัม พระเจ้าตรัสกับอดัมว่า
จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเติมแผ่นดิน จงปกครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้า และสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด
ในวันที่เจ็ด พระเจ้าทรงหยุดงานทุกอย่างและพักผ่อน พระเจ้าทรงอวยพรวันที่เจ็ดนั้นให้เป็นวันที่มีความสุขและบริสุทธิ์ พวกเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าจึงถือวันที่เจ็ดเป็นวันสำหรับการพักผ่อนและระลึกถึงพระเจ้า